กลับมาชมข่าวค่ำกันต่อนะครับไปดูเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับตำรวจสงขลาและยะลาเฝ้าระวังการลอบวางเพลิงสถานที่ราชการและสถานที่สำคัญด้านแม่ทัพภาคที่ 4 เตรียม1อบต.เป็นเครือข่ายความมั่นคงพร้อมจัดหาอาวุธให้อบต.ป้องกันตนเอง พลโทปราการชลยุทธแม่ทัพภาคที่ 4 ประชุมหารือร่วมกับนายภานุอุทัยรัตน์เลขาธิการสอบต.พร้อมเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเพื่อวางแผนการทำงานและแนวทางการปฏิบัติในการป้องกันแก้ไขปัญหาหลังเกิดเหตุคนร้ายลอบวางเพลิงสำนักงานอบต.เสียหาย2แห่งแม่ทัพภาค 4 กล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอีกบทเรียนในการแก้ปัญหาความไม่สงบซึ่งการประชุมร่วมกันเห็นว่าจะนำอบต.ทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเครือข่ายความมั่นคงโดยให้สอบต.จัดทำข้อกำหนดจัดหาอาวุธวิทยุสื่อสารและจ้างเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเพิ่มเติมนอกจากนี้จะจัดฝึกอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนและให้อบต.ทุกแห่งซักซ้อมแผนเผชิญเหตุดูแลพื้นที่หมู่บ้านตำบลโรงเรียนและสำนักงานอบต.ของตนเอง ส่วนที่จังหวัดยะลาตำรวจประจำด่านตรวจขุนไวซึ่งเป็นจุดตรวจหลักรอยต่อจังหวัดยะลาปัตตานียังคงเฝ้าระวังและตรวจสอบบุคคลและตรวจค้นยานพาหนะต้องสงสัยขณะเดียวกันนั้นเจ้าหน้าที่อส.ประจำศาลากลางจังหวัดยะลาได้เพิ่มความเข้มงวดในการดูแลรักษาความปลอดภัยส่วนราชการตรวจสอบบุคคลและยานพาหนะที่จะเดินทางเข้าออกอย่างเข้มงวดเช่นกัน และที่จังหวัดปัตตานีครับนางสาวลีกลาเซียมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2014 ชาวคิวบาและทีมงานได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมนะครับให้กำลังใจประชาชนและเด็กกำพร้าที่ได้รับผลกระทบจากความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดปัตตานีโดยนางสาวลีกราเซียเปิดเผยว่ารู้สึกประทับใจประเทศไทยและมีความตั้งใจจริงที่ต้องการจะหยุดความรุนแรงในสังคมพร้อมเป็นกำลังใจให้กับชาวปัตตานีในการดำรงชีวิตต่อไปในสังคมได้อย่างมีความสุข